สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Exploding Kittens เกมเหมียวระเบิดอีกเช่นเคยครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะ กับเกมเกมนี้นะครับผมก็เลยมีโอกาสกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับกับเกมนี้นะวันนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับมาเล่นเฉยๆครับมาเล่นให้ดูเฉยๆเลยนะก็อยากจะแบบเอ้ยอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูเฉยๆก็ได้เออพอดีว่าในหัวสมองเพิ่งคิดอะไรได้นะครับผมอาจจะเล่นแนวแนวดองการ์ดแล้วกัน สายดองการ์ดนะแล้วก็อาจจะต้องใช้การ์ดเพื่อเอาตัวรอดอาจจะไม่ได้ดองการ์ดทั้งหมดนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมกดเลยดีกว่าเพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอห้องไหมนะครับ
Two thousand years later.
เจอห้องแล้วครับแถมครบคนด้วยเอาว่ะ เอ้าเปิดมาเสีย defuse เลยเหรอโอ้โหแสดงว่าเอาเปิดมาเจอระเบิดตั้งแต่เริ่มคือโคตรซวย skip เลยครับ โอ้ผมผมคงไม่ดองการ์ดแล้วล่ะทุกคนจังหวะนี้ผมคงไม่ดองแล้วครับ skip เลยโอ้โหแม่งเปิดมาโคตรซวยเลยครับ See the future ครับดูสามใบแสดงว่าไม่ได้อยู่แต่ไปอ้าวแสดงว่าอยู่ใบนี้ครับอ่าเรียบร้อย เสีย defuse อีกหนึ่งคนนะครับเขาอาจจะเล่นผมก็ได้นะใครจะไปรู้ เกมมันจะจบไวกว่าที่คิด ผมเล่นสายดองการ์ดไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าอันนี้มี ผมไม่ขอเสี่ยงแล้วกัน เอ้ามันลืมเหรอว่าตัวเองเป็นคนใส่ตรงนี้เอาไว้อะตัวเองเป็นคนใส่การ์ดระเบิดไว้อะ มันลืมเหรอเอาแล้วหยิบการ์ดตัวเองขึ้นมาเอา เอาโง่ดิ <laughs> อะไรวะน่ะ shuffle ครับ
One, two, three kittens.
มีการโจมตีกันเกิดขึ้นว่ะมีการใช้การ action กันเกิดขึ้นว่ะแต่ว่าผมเกรงว่าระเบิดจะอยู่ตรงนี้ See the future ครับกันไว้ก่อน ผมไม่มั่นใจว่ะผมเสี่ยงแล้วกัน เรียบร้อยครับคนที่สองไปแล้ว ผมว่าหนึ่งในสองคนนี้ต้องมี defuse คนละสองใบ เป็นอย่างต่ำโดยเฉพาะไอ ไออะไรวะไอเช่าชินเนี่ย ขอการ์ดครับเป็นผมผมจะขอไอคนที่เยอะที่สุด ผมน้อยมากครับไม่มีหาอะไรเลยให้ได้แค่ See the future เอา แล้วมึงสับขึ้นมาทำไม <laughs> สับขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองเสีย defuse เนี่ยนะ ผมขอดูเลยสิโอ้ย ไอ้นี่อย่างน้อยต้องมี defuse สองใบเชื่อผม และประเด็นคือมันมีอยู่สองใบติดกันครับ
It's your turn.
ผมจะลองเสี่ยง shuffle ดูแต่ผมไม่กล้าจั่วเอามามาจั่วจั่วจั่วเฮ้ยโอ้ยดวงดี เอาแล้วครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาแล้วครับเอาแล้วครับ เล่นยากแล้วครับ ผมจะเสี่ยงเอาวันนี้ครับยอมโดนระเบิดเลย เพราะว่าคนที่มีการ์ดเยอะสุดในมือน่ากลัวสุด เฮ้ยโอ้ย <laughs> ดีจัดเลยว่ะ เอาแล้วครับคิดหนักแล้วครับว่าจะจั่วดีไหม
It's your turn.
ของดีขนาดนี้เป็นผมผมก็จั่วผมยอมเสีย defuse เลยเนี่ยกูยอมเลย เอาไว้ท้ายๆดีกว่าครับ
Your turn.
โอ้โหแต่ว่าการ์ดที่ผมได้แม่งไม่แม่งไม่ดีว่ะการ์ดที่ผมได้มันไม่ดีว่ะตอนนี้ผมเล่นจิตวิทยากับเขาอยู่ครับเขาคิดว่าผมใช้การ์ดใบนี้วางไว้ตรงนี้ครับซึ่งไอ้นี่ก็โดนผมไปแล้วโดนหลอกให้ให้ใช้ reverse ไปแล้วแต่ว่าเขามีการ์ด slap เยอะ ว่าเขามีการ์ด slap เยอะกว่าผมโอเคเขาตีมาแล้วครับเขาตีมาแล้วครับ double slap slap มาดิเพื่อน ยอมจั่วว่ะเอาแล้วครับเหลือสองใบแล้วครับระเบิด ถึงกับ skip เลยครับงั้นผมเอามันเลยผมจะพยายามไม่ให้นี่ตาย นะครับผมขอเล่นกับคนที่มันมีการ์ดเยอะที่สุดก่อนดีกว่า อ๋อ reverse มาผมก็สู้ครับผมสู้ผมสู้แพ้ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ผมน่าจะแพ้เพราะผมเขามี defuse สองใบเขามีการ์ด action เยอะด้วย น่าจะแพ้เอาไปเลยเพื่อน ผมน่าจะแพ้ครับ เอาไปเลยเพื่อน เพราะยังไงผมก็สู้เขาไม่ได้เพราะเขามีการ์ดเยอะ สู้เขาไม่ได้อยู่ดีค่าเท่าเดิม ไม่เป็นไรครับ ผมยอมเสียเลยเสีย defuse ไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะยังไงผมก็แพ้ การ์ดเขาเยอะกว่าครับสู้ยังไงก็ไม่ได้ไม่ไหว การ์ดเขาเยอะกว่าสู้ไม่ได้ครับ ถ้าการ์ดเขาไม่เยอะผมสู้ได้เราโชคดีได้ defuse สองใบก็จริงแต่การ์ดเขาเยอะกว่าสู้ไม่ได้อยู่ดีครับเขามีการ์ดขยะที่เอาไว้ขอการ์ดคนอื่นเยอะกว่าสู้ไปยังไงก็ไม่ไหวครับอย่าฝืนดีกว่าเรารู้ตัวครับว่าเราแพ้นะ
Five minutes later.
โอเคครับได้แมตช์แล้ว เราเจอคนเดิมสองคนครับแต่อีกคนนึงคือกดออกไปแล้วนะ คนนึงคือกดออกไปแล้วครับ ไอ้นี่ก็โง่เนาะไปใช้ไอ้นี่อะไรวะสับเอาการ์ดใต้เกมไม่ใช่ใต้เกมใต้กองตั้งแต่ต้นเกมไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มผมพูดเลยไม่คุ้มและเขามีไอ้นี่อีกแล้วเขามีการ์ดขยะอีกแล้วเขามีการ์ดขออีกแล้วครับ แย่มากเขามีการ์ดขออีกแล้วโอ้โห slap สามใบอีกแล้วโอ้โหการ์ดการ์ดทุเรศมาก การ์ดทุเรศมากตานี้ไม่ต่างจากเมื่อกี้เลย It's your turn. Your turn. It's your turn. ตอนเนี้ยและประเด็นคือไอ้คนเดิมมันมีการ์ดเยอะกว่าเยอะเยอะไม่ต่างจากตามเมื่อกี้เลยครับ Your turn. เยอะไม่ต่างจากตามเมื่อกี้เลยครับ ซึ่งไม่คุ้ม ไอ้นี่มันมากับดวงว่ะ
I fear nothing.
มันมีการ์ดเยอะอ่ะมันมากับดวงอ่ะ โอ้โหขนาดนี้ผมยอมเสียทาโก้เลยครับขอการ์ดมันมา ผมไม่มีการ์ดไหนเลยที่ช่วยชีวิตผมได้ <coughs> นอกจาก shuffle ถ้าใช้ Down from the Bottom มีโอกาสที่ผมจะโดนระเบิด สูงมากผมยอมเสี่ยงใช้ Down from the Bottom ดีกว่าเห็นไหมบอกแล้วผมมีโอกาสที่จะโดนระเบิดสูงมาก ค่าเท่าเดิมครับออกเลยมาออกเลย
A few minutes later.
โอ้เจอห้องไวมากเลยว่ะ คราวนี้คนเล่นเยอะเนี่ยเจอห้องไวมากเลยอะ เดี๋ยวนี้คนเล่นแมวเหมียวระเบิดเยอะมากเลยเนี่ย เอาละครับอุ้ยโอ้โหเปิดมาได้ defuse สองใบ โอ้โหเปิดมาผมโชคดีครับแต่เพื่อนไม่โชคโชคไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ นะเราต้องเสี่ยงแล้วครับว่าเขาจะเล่นกับใคร เขาจะระวังระเบิดใส่เอ้ย shuffle เลยว่ะโอ้โหแม่งวางแบบไม่ลังเลอุ้ยทาโก้สองอัน วางแบบไม่ลังเล สุดจัด วาง shuffle แบบไม่ลังเล นี่ไงล่ะ เอาว่ะตีไอ ทีมนี้แม่งไม่ไม่ไม่ลังเลเลยว่ะ เขาจะเล่นผมไหมต้องรอดู เดี๋ยวผมขอใช้ See the Future ดีกว่า เฮ้ยโอเค โอเคโอเคโอเคการ์ดดีโอ้โหตั้งนานกูเพิ่งได้ skip กูเล่นมาตั้งสามตา การ์ดดีอยู่การ์ดดีอยู่ก็อาจจะเล่นกับไวโอเลตก็ได้นะเป็นไปได้ นี่ไงเห็นป่ะเขาอาจจะเล่นไวโอเลตก็ได้อะแต่ไวโอเลตมันดันใช้ From the Bottom
Hello, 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 hello.
อ้าวแล้วมึงโดนเองซะงั้นเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยดันไปโดนเองซะได้ ฉลาดแท้เนาะฉลาดแท้มาครับตาผมแล้วครับ โอ้โห Down from the Bottom แม่งท้ายเกมแล้วด้วยไม่มีประโยชน์หรอกครับการเนี้ย See the Future ว่ะตอนนี้ See the Future ถือว่ามีประโยชน์มากเป็นท้ายเกม กลายเป็นการ์ดท้ายเกมที่มีประโยชน์ไปแล้ว จริงๆมันเป็นการ์ดต้นเกมนะ แต่ว่าผมไปดูมาว่าช่วงนี้มัน See the Future มันเป็นการ์ดท้ายเกมแล้วอะช่วงเนี้ย ไม่เป็นไรผมมี Defuse สองใบครับ มี Defuse สองใบผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ tackle แล้วกัน ที่สองแล้วกัน มี Defuse สองใบจะไปซีเรียสทำไมอ่ะ See the Future ไปเลยเพื่อนจั่วเลยเพื่อน จั่วเลยเพื่อน กูรู้ว่าข้างบนเนี่ยสองใบเนี่ยมีแน่ๆกูรู้เพื่อน ไม่ต้องห่วงจั่วเลยเพื่อน ขอการ์ดเลยเพื่อนขอกูก็ได้กูให้ Down from the Bottom มึง เอาไปเลยเพื่อนเออขอไปเลยเพื่อน <laughs> เขาเรียกว่าแจกการ์ด from อ้าวทิ้งเลยว่ะหนีเลยออกเลยว่ะ
Potato.
อ่ะเพื่อนนะกูให้ slap เลยเอาไปเลยเพื่อนอยากได้ slap กูให้เลยเพื่อน
Holy smokes!
เอาเลยเพื่อนเต็มที่ ยก slap ให้เลย เพราะยังไงดูทรงแล้วนี่ไง <laughs> กูว่าแล้ว เขามี defuse สองใบครับ ผมรู้ว่าเขามี defuse สองใบแน่ๆ ไม่ก็ไอ้พอแทนเนี่ยอาจจะพอแทนเนี่ย อาจจะมี defuse สองใบ ไม่มั่นใจครับห้าสิบห้าสิบผม skip ไว้ก่อนแล้วกันกันไว้ก่อน เพราะผมลง second ไปไง กันไว้ก่อน ผมขอ reverse กลับเลย skip ครับ เขาเลือก slap คนอื่นว่ะ เอาแล้วแต่มึง slap ผิดคนไง มึง slap ผิดคนไงเพื่อน เอาแล้วตีกันเองแล้วอุ้ยอุ้ยมันมันมันเอาตีกันโอ้โหยันยันหยดสุดท้าย
Good luck. Good luck.
โอ้โหหยดสุดท้ายจริงว่ะเขาเอาสุดเลยว่ะ แม่งสุดจริงว่ะ ผมพลิกชนะแบบงงๆครับเขาตีกันเองครับ ฝืน shuffle ครับอาจจะโชคดี แต่ว่าโทษทีว่ะกูมีทาโก้ <laughs> สลับให้เลย เออ กูยังเหลือ defuse อีกสักใบหนึ่งเพื่อน จริงๆกูจะกูจะกูจะจั่วแล้วเอา defuse ออกไปก็ได้นะ มันตีกันเองอ่ะ เขาตีกันเองอ่ะ <laughs> เป็นชัยชนะที่แบบหอมหวานแบบงงๆ จู่ๆก็ชนะเหลือจะเกลื่อนว่ะ โอเค ก็พอแล้วนะ ถือว่าสนุกกันพอแค่นี้แหละ แหมก็กะว่าจะเล่นสายดองการนะ สุดท้ายไม่ได้ดองครับ กลายเป็นว่าได้ดูคนอื่นตีกันเองแทน โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมกับ Exploding Kittens นะครับ สามารถหาโหลดกันได้เกมไม่ได้ฟรีนะครับ ซื้อใน Play Store ได้นะครับ แล้วก็มีโหลดใน Netflix ด้วย แล้วก็มีซีรีส์ใน Netflix ด้วยนะครับผมเขาไม่ได้จ่าย แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับผม บ๊ายบายครับ